วาราบิโมจิท็อปปิ้งใหม่ของร้าน Kamu Kamu รอบเนี้ยโคตรจะเลิศเขามาพร้อมกับเมนูใหม่ที่เขาครบรอบ สิบสี่ ปี เป็นเมนูที่บอลและพี่สาวนะครับก็คือว้าวมาก และใช่แล้วครับวันนี้บอลจะพาทุกคนมากันที่ร้าน Kamu Kamu ซีรีส์เนี้ยเขาได้ชื่อว่า Flora Milk Tea บอลขอเริ่มที่แก้วเนี้ยก่อนเลยนะครับกับ Signature Osmanthus Flora Milk Tea ท็อปปิ้งด้านล่างอันเนี้ยบอลชอบมากเลยนะครับเขาจะเป็นวาราบิโมจิทำสดแก้วต่อแก้วให้ดูตัวชาเลยนะครับว่าเขาจะมีดอกหอมมือลีใส่ลงไปด้วย และปิดท้าย on top ด้วยชีสครีมตัวชากินเข้าไปแล้วนะครับอันเนี้ยจะมีความหอมกลิ่นดอกไม้พอดูดลงไปด้านล่างแก้วแล้วนะครับก็ได้เจอกับวาราบิโมจิ texture ของตัววาราบิโมจินะครับจะมีความหนึบหนับดีงามมากๆและแก้วต่อไปกับ Signature Camellia Flora Milk Tea แก้วนี้นะครับจะมีความละมุนออกไหลๆนะครับสามารถกินได้เพลินๆแถมยังมีน้องวาราบิโมจินุ่มๆอันเนี้ยบอลชอบมากนอกจากนั้นบอลก็สั่งเมนูนี้มาด้วยนะครับกับ Signature ชิสุบูเล่ Milk Tea ความพิเศษของแก้วนี้นะครับคือด้านบนเขาจะมีชีสครีมบูเล่ท็อปปิ้งด้านล่างนะครับเขาจะมีทั้งวาราบิโมจิและไข่มุกเป็นการรวมตัวกันที่บอกได้เลยนะครับว่าโคตรจะฟินเพราะเมนูมัทฉะก็มีนะครับอย่างแก้วเนี้ยจะเป็น Signature มัทฉะชาโดส่วนใครที่อยากกินแบบเนี้ยก็ไปกันได้เลยนะครับที่ร้าน Kamu Kamu สาขาที่ร่วมรายการ